สวัสดีค่ะ วันนี้มาสู่ช่วง Idea Chic นะคะ จะมาชวนเพื่อนๆให้แต่งตัวแบบลุคแบบ tomboy หน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราแต่งตัวเป็นสาวหวานเราก็เบื่อแล้ว ก็เลยอยากจะชวนทำเครื่องประดับชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเห็นผู้ชายใส่บ่อย แต่ผู้หญิงก็เริ่มใส่กันบ้างแล้วนะคะ เราเรียกว่าโบไท โบไทที่เราทำวันนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆที่ใส่แล้วจะกุ๊กกิ๊กกว่าที่ของผู้ชายใส่คือตัวโบอาจจะใหญ่หน่อย แล้วก็สายรัดตรงกลางอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันโปรเจกต์สนุกๆวันนี้ชื่อ Bow Me Tie ก่อนลงมือทำไปดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ มาถึงขั้นตอนแรกนะคะ วิธีการทำก็คือเราต้องมีผ้าโบไทที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นโบไท2ชั้นซ้อนกัน แต่เพื่อนๆจะไปประยุกต์เป็นชั้นเดียวก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อมี2ชั้นเราก็เลยขอเลือกผ้าสักประมาณ2ลายนะคะ ลักษณะวิธีการวางผ้าเนี้ยนะคะ ย้อนมา pattern ตัดกระดาษง่ายๆค่ะ 15 x 15 เซนติเมตรมาวางผ้า ผ้าที่เราใช้ทำโบไทเนี่ยเรามักนิยมใช้เป็นผ้าเฉลียง ผ้าเฉลียงคือการวางผ้าแบบ 45 องศาแบบนี้ค่ะ มันจะได้รูปทรงที่สวยงามกว่า แล้วก็ texture จะน่าสนใจ เสร็จปุ๊บ เราก็เอาเข็มหมุดยึดไว้อย่างนี้นะคะ ทั้ง 4 ด้าน ถ้าเกิดผ้าชิ้นใหญ่ก็ทำได้หลายอันอยู่เหมือนกันนะคะ เราลองมาทำอันนึงดูก่อน ยึดไว้ลักษณะนี้ เพื่อความชัวร์เราอาจจะเอา ดินสอเขียนผ้า ตีช่องตีเส้นไว้ตรงๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆใช้ไม้บรรทัดก็ได้ แต่อันนี้ซังจะใช้มือเลยแล้วกัน เนื่องจากทำมาหลายอันและมีความชำนาญพอสมควร ก็แกะ pattern ออก pattern อันนี้อย่าเพิ่งขยำทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดผ้าอีกชิ้นหนึ่งที่มีขนาดเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็มาตัดผ้าอันนี้กัน